เอาล่ะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเชิญพิธีกรคู่หน้าใหม่ไฟแรง พี่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ขอเชิญครับ
ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก
สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน
ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป
แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน
เดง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 
เตงตะเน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 ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ รู้ไหมพี่ชื่ออะไร มีคนรู้ด้วย
คนรู้มีคนรู้
ก็แนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ชื่อพิมพิมพ์นะคะ มาจากม สี่ทับสองส่วนข้างๆพี่ชื่อ
พี่ชื่อพิมพ์นะคะ มาจากชั้นม สี่ทับสองเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเกียรติมากที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันอะไรน้องๆพอจะรู้ไหมคะ อะไรนะคะ
วันสุนทรภู่ค่ะ
ใช่ เก่งมากๆ แล้วสุนทรภู่เป่าปี่หรือเป่าคุยคะ
เอาสิพี่พิมพิมมีน้องบอกว่าเป่าปีอ่ะ
สุนทรภู่ไม่ได้เป่านะคะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรนะพี่พิมพิม
ต่อไปจะเป็นการแสดงของน้องๆอนุบาลนะคะ
โอ้โห เดี๋ยวเพื่อความตื่นเต้นเนาะเดี๋ยวขอเชิญคุณครูนะครับที่แต่งตัวเป็นนักวรรณคดีมาจูมาเชิญน้องๆอนุบาลนะครับขึ้นเดินแฟชั่นโชว์ครับผมขอเชิญเลยครับเอาขอเสียงตบมือคุณครูหน่อยลูก
ครูครูบอลค่ะ ครูบอลเต้นครูบอลเต้น
โอ้โหแต่ละคนแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้ไม่ต่ำกว่าตีสามตีสี่แน่นอนเต้นเหรอขอโทษครับขอโทษเราจะเป็นการโชว์อนุบาลก่อนการเต้นนะครับผมอ๋อโอเคขอเชิญคุณครูเลยครับมาเชิญน้องๆเลยครับโอ้โหแต่งตัวจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นทั้งแก้วหน้าหมาเอาเสียงกรี๊ดให้แก้วมาหมาหน่อยลูกโอ้โหไหนจะเงาะป่าเอาเสียงเงาะป่าโอ้โหเอาละสิมีฝาแฝดครูมาอีกคนผีเสื้อสมุทรโอ้โหตายแล้วชนกันซะแล้วคราวนี้
เวอร์วังมากแต่ละคน
อ่าต่อมาขุนพันธ์ไม่ใช่ขุนอะไรนะมาเลยลูกเดินมาเลยดีกว่า
อันนี้เป็นกุมารทองนะคะครูบอลลูนใช่
กุมารทองโอ้กุมารทองอ่ะเนี่ยโอ้โห
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ